โอ้ยังเบียดแต่ยังเบียดนะคนดู โอ้เบียดเกินหัวหน้า โอ้ โอ้ ไม่ต้องให้ผมขับแล้วอย่างนั้นน่ะจริงๆ เอารถมันลากผมไว้ซะจริงๆนะ มีกุญแจผมออกรถนาบูจาสวปุนาสรัสปุตินนาไอวันนี้เป็นรุ่นเมกาดีรุ่นดูไบดีรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมเจ้าตัวเกม CarX Street กันนะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นเกมแบบว่าแนวขับรถ underground นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่กำลังหาเกมใหม่ๆมาลองเล่นกันดูนะครับก็แนะนำได้เลยนะครับเกมนี้โคตรมันโคตรเท่โคตรตึงคนดูนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะมีรถให้เลือกเล่นมากมายเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมมาวันนี้เราจะมาแบบว่าวิ่งโชว์เทพโชว์ตึงในเกมนี้กันสักหน่อยอันนี้พี่จะมาแข่งโชว์น้องๆหนูๆหน่อยละกันนะ ไอ้ใครที่บอกว่าพี่ไม่ตึงไม่ก๊อตนะรอดูกันเลยนะครับน้องๆพี่จะซัดให้ดูเลย <laughs> มาวะ วันวันวันวู้ฮู้ มาดิมาดิ นี่ อันนี้พี่เล่นบนมือถือ ROG Phone 7 นะ Snapdragon 872 นะครับแรงๆตึงๆชิวๆ สวยติดโค้งอุ้ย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 โอ้โค้งหนักไปหน่อยอุ้ยสวยสวยเพื่อนขอบคุณที่ดันตูดครับน้องเย้แข่งสองรอบนี่ว่ะ รับรองว่าเซิงรับรองว่าเซิง ดันเอาดันเอารถแรงอยู่รถหรูอยู่บ้านครับพี่ เบรกเบรกเบรกสวยสวยสวยโอ้ตัวนี้แม่งต้องระวัง โอ้ควบคุมโคตรยากอะคนดูผมใส่ยางอะไรมาวะ โอ้รุดถนนศาสตร์อะบอกเลย <laughs> แข่งหนึ่งหนึ่งอยู่นะนี่คนดู เพราะฉะนั้นอย่า นั่นสมาธิพี่นะครับคนดูโอ้ย ขับเคลื่อนสี่ล้อขับอย่างยากคนดู เอาเด้เอาเด้โอ้ มันเลี้ยวให้กูบ้างไหมร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยเนี่ย โอ้โหโอ้โห เอาว่าอุ้ยคันหน้ามันแรงยังเลยวะพี่ เกินปุยมุ้ยอ่ะ ชะลอชะลอชะลอโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าว อ้าวเกมไอ้เหี้ยกระตุกทำไมเอา เกมก็แรงเกมก็แรงเอา what เฮ้ยเครื่องอย่างแรงเกมกระตุกเฉยเลยว่ะ โอ้กูยังงงดี <laughs> ผมว่าเกมมันเอ๋อไปหน่อยนะ ขยัน optimize หน่อยให้เกมอ่ะโห GM แม่งทำอะไรอยู่วะ โอ้ย ค่อยๆลงครับตรงนี้ ให้มันแซงไปก่อนครับ หลังจากที่เราดู Gran Turismo มานะครับเราก็เป็นอยากเป็นนักแข่งเลยทันทีแต่เราทำได้แค่แข่งข้างถนน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่แม่ง มันคือเก่าแท้ ของแท้แท้วะ เย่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  เย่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  เบรกหน่อยครับเบรกหน่อยสวยสวย very good ย่า เป็นไงล่ะ 3,000 ชิวๆ level up ครับคนดู level up เลยโหรพี่เกินไปนะเอาคันใหม่ไปแข่งเดี๋ยวที่นี่เรา เฮ้ยผมเอาลัมโบไปวิ่งเก็บเวลาดีกว่านะไหน free drift free drift นี่ซิงเกิลนี่ไง เดี๋ยวโอ้แม่งไม่มีซิงเกิลเลยเหรอแถวนี้มีแต่ drift หมดเลยเหรอวะ เฮ้ยมันมีแต่ drift หมดเลยอ่ะนี่ไงซิงเกิลจับเวลาสักหน่อยสวยมาดิ เราเอายางอะไรมาวะคุณดูแป๊บนึงนะผมดูยางก่อน ว้าวภาพแม่งสวยจัดโคตรแรมโคตรตรึงอ่ะ ผมเอายางอะไรมานะดูยางก่อนดีโอเคยางอันนี้โอเค ใช้อันนี้แหละครับพาฟูไป let's go โคตรตรึง เอาดิเอาดิ อย่างลั่นอย่างลั่นรับรองมาซิง วู้ฮู้ เฮ้ยแลมโบเราแม่งตึงจัดโอ้บิกบิกบิกนี่เอาอยู่เอาอยู่ โคตรี โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยขอ restart ใหม่แล้วกันนะ retire ลืมไม่ชินถนนเอาใหม่เอาใหม่ เย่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  แฟน เย่ออกขวาออกขวา เบรกครับซ้ายหน่อยอร่อยจัด วู้ฮู้ ตึงเปรี้ยเลยว่ะ เย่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  รอปะพอปะพอปะพอ โอ้ยแรงเกิน ลายล้นก็หล่นได้ แม่งรถเราแม่งไวพูดว่าเดี๋ยวกูไม่อยู่คนดูโอ้โหกูว่าแล้ว แหมบอสมันชอบเอาลงมาตอนช่วงอย่างนี้จริงๆเลยนะคุณดูนะ นี่ผมติดแบบ high speed อะคนดูนิด high speed โอ้200กว่านะคนดูวิ่งโคตรไว ช่วงจังหวะแบบแรงบิดมันเยอะมากนะคันนี้นะคนดูนะ ลายแดงลายแดงเว้ย ไว้ โอ้แรงเกิน โอ้แรงจริงแรงจริงแรงจริงรถเราในตาได้เลยครับยาวๆอย่างนี้ เหยียบครับมิดตีน250เกียร์6เกียร์7แล้วเว้ย270โอ้แรงเหลือๆครับโอ้โหกูจะเหินได้แล้วเนี่ย อีกนิดนึงเหินได้เลยนะเชดได้เท่าไหร่วะโอ้โห3,000มา easy chill เลยที่จริงดูโฆษณาเพิ่มเราก็ได้เงินนะท่านผู้ชมนะแต่เรามาให้ดู โอ้แม่งมันจัดเลยว่ะเฮ้ยด่านนี้ซิงเกิลนะวิ่งต่อเลยเด็กครับ เย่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  รับปะพอปะพอปะพอ ลายล้นก็หล่นได้ ตอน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  วู้ฮู้ โคตรแรงโคตรแรง แรงจ้านี่ Snapdragon 872 พี่แบบ 50-60 เฟรมนะมีกระตุกบ้าง <laughs> งงกระตุกอะไร CPU ก็แรงเป็นแมงได้ไง เบรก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 โอ้โห เกือบเอาไม่อยู่นะนี่ดีนะรถเรามันดีนะคันนี้ผมเติมมาเกือบ700นะคนดูนะ ตัวรถคันเนี้ย จุกจัดอะบอกเลย เอาเด้เอาเด้อุ้ย ซ้ายซ้ายซ้าย สวยครับพี่ ขวาตายซ้ายสลก โอ้อย่างแรงอย่างแรงว่ะคนดูใครที่เคยได้ขับรถแบบดีๆแรงๆอย่างนี้แม่งสุดๆนะครับคนดูผมบอกเลย นั่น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 ไปว่ะ รอปะพอปะพอปะพอ เย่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  เฮ้ยแม่งเอ้ยตะเลิดคนดูวัตเฮก ปุ่มรีแม่งอยู่นู่น ไม่ตัดเลยครับได้เท่าไหร่วะเลยไปไกลนี่ผมหาปุ่มรีไม่เจอเมื่อกี้เนี่ย ตัวได้เท่าไหร่โอ้1,200แม่งเอ้ยอุตส่าห์ทำเวลาโคตรดี อะไรไม่เป็นไรคนดู มีซิงเกิลอีกอันหนึ่ง ไปพอได้กำไรนะท่านผู้ชมนะ อี เย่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  ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย โอ้ท่อแม่งลั่นน่ะ แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดนะแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดมันแอวมันลั่นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ แรงโคตรโคตรแรงตึงๆในตัดเลยครับ เบรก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 สวย วู้ฮู้ตรึงเปียะ ในเตรสในเตรส เย้ กระปะพอประพอประพอ ในเตรสในเตรสยาฮู โอ้โหแรงเกิน นี่ว้าสเต็ปพี่ลีลาไม่ธรรมดานะน้องบอกก่อนระดับตัวแข่งระดับลีก แข่งกับใครเอาอย่างนี้ดีกว่า ซิงเกิลอีกสักรอบหนึ่งคนดูแม่งมันว่ะมันจัดอะเวลาเราเล่นคันแรงๆนะท่านผู้ชมนะมันจะแบบมันจะมีความแบบว่าคึกขนอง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 กลางคืนไม่รับไม่นอนไม่ใช่เพอทำอะไรสเกตดอนสเกตดอนสเกต มาเดมาเด แต่ เอาดิเอาดิ ดิบหน่อยครับสวย สวยตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่คนดู yeah easy ในตรัสโนตรึงในตรึงโนตรัส สวยครับดิฟ ขวาครับ แอน แอน yeah เฮ้ยจอเวลาหาภูเขา ดิฟหน่อยครับสวย เน่โอ้ลีลาเอาเหี้ย900ไม่คุ้มเลยเนี่ยคนดูไม่เหมือนจะไม่คุ้มนะเนี่ย แล้วเอาคันอื่นไปขับบ้างคนดู ผมจะเอา คันไหนดีนะ S18 นี่ไง S18 ของพี่เป็นลงนะเป็นลงแบบลั่นๆนะครับ ไปวิ่งบอสครับ S18 วิ่งบอสตึงๆ Good มาดิมาดิ โคตรลั่นโคตรลั่น ไปเด็กครับพี่โอ้ โอ้ยังเบียดแต่ยังเบียดนะคนดู โอ้เบียดเกินหัวหน้า โอ้ โอ้ ไม่ต้องให้ผมขับแล้วอย่างนั้นน่ะจริงๆเอารถมันลากผมไว้ซะจริงๆนะ มีกุญแจผมออกรถ โอ้แม่ง เรียมหนาเตอะเลยนะเนี่ย มุมมองภาพมันเปลี่ยนไปเปล่าวะคุณดู โอ้โอ้โอ้นี่โอเคโอเคเปลี่ยนกลับมาละ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ เย้ ครึกขนองครึกขนองครึกขนอง รอบแรกมาแล้วนะครับคนดูโอ้โหฉีกครับทางตรง ทางตรงก็แรงพอกันแหละครับบอกเลยแต่มันได้ทางโค้งเว้ยอันเนี้ยนี่โคตรตึง ในตัดเด็กครับรออะไร พกมาเต็มถังครับบอกเลย ยังไงมาเลยเจอ E20 พี่ เจอน้ำมัน E20 นี่บอกเลย นี่ ยางดันล็อบโนตึง เอาหน่อยเขาหน่อยขอคมๆก็รู้สึกว่าระบบฟิสิกส์มันดีขึ้นอยู่นะ แต่มันไม่ชินมือผมเลยสมัยก่อนมันแบบมันจะอันนั้นกว่านี้หน่อย ในเตรส ตึงเปรียอ้าวชนะนั่นน่ะ ชนะน่ะดิฟโชว์ทีนึง นี่ วู้ฮู้ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม CarX Street นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้เด้อคุณดูเด้อสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดู ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย